ฮัลโหลสวัสดีค่ะสาวทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาเห่อแปรงจาก lolix ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะนี่ เฮ้ยรู้ป่ะอันนี้คือเป็นกระเป๋าแปรงจริงนะคือเป็นกระเป๋าที่มากับแปรงแล้วแบบมีแปรงอยู่ข้างในอ่ะแบบกระเป๋าสวยมากทุกคนเป็นกระเป๋าหนังนะคะแล้วก็แบบมีพู่เป็นหนังอยู่ตรงนี้คือใบนี้สามารถแบบถือไปงานถือไปข้างนอกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ได้เลยแบบเป็นคลัชเก๋ๆเซตนี้นะคะชื่อว่า lolix lunar flare white นะคะเขาจะมีแปรงทั้งหมด15แท่ง15 ด้ามนะคะอยู่ในนี้ นี่อะไร นี่นะคะมีหมดนี้เลย15 ด้ามซึ่ง15 ด้ามนี้บอกเลยว่าครบนะคะครบทั้งหน้าเลย <laughs> สามารถใช้ได้ตั้งแต่มือใหม่นะคะไปจนถึง professional นะคะที่แบบแต่งตาแต่งหน้าแต่งแบบเล็กๆจุดเล็กๆบนหน้าเราอะไรเงี้ยแบบมีครบหมดเลยนะจ๊ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะโดยที่ใช้เซตแปรงจาก lolix อันนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าขนแปรงเวลาใช้กับหน้าอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นยังไงนะคือแปรงจาก lolix นะคะนี่ทุกคนขนของเขาเป็นขนสังเคราะห์นะคะมันนิ่มมากๆเลยอะนิ่มแบบโอ้โห เนี่ยมีความละมุนีสุดๆอะ คือปาดไปเนี่ยนุ่มมากนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าบาดหน้าหรือว่าระคายเคืองผิวเลยแล้วก็อันเนี้ยค่ะด้ามของเขาอะเป็นไม้แท้นะทุกคนเป็นไม้แท้ๆแล้วก็เขาก็เคลือบพ่นสีมานะคะสวยงามแล้วก็ด้ามแปรงจะสังเกตว่ามันจะเป็นแบบโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมแบบเป็นข้อและป้องนะคือเขาเอาไว้ให้เราแบบจับแล้วมันถนัดมือเนี่ยมันจะเข้ากับแบบซอกมือซอกนิ้วของเราได้ดีอย่างนี้นะคะแปรงก็จะได้แบบไม่หล่นระหว่างที่เราใช้งานแล้วก็ lolix นะคะตัวที่ดังมากๆเลยของเขาก็คือนี่ค่ะเป็นฟองน้ำไข่นะคะซึ่งมันนิ่มมากๆเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันนิ่มมากๆนิ่มสุดๆเลยคืออันนี้ว่ามันแบบเทียบเท่าฟองน้ำแต่งหน้าแพงๆเลยอะเนี่ยนิ่มมากอ่ะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเขามากับขาไก่ด้วยนะคะอันนี้เป็นที่รองไม่ใช่ที่รองที่วางฟองน้ำอ่ะอย่างเงี้ยคือน่ารักดีเพราะว่าปัญหาหลักของเราเลยก็คือเวลาที่เราใช้ฟองน้ำแล้วเราไม่รู้ว่าจะเอาไปวางบนไหนดีให้มันแบบไม่อับไม่เป็นเชื้อราอะไรอย่างงี้ใช่ปะคืออันเนี้ยที่บอกว่าสามารถใช้ได้ตั้งแต่ beginner ไปถึง professional นะคะเพราะว่านี่เขามีแบบครบครันมากๆสำหรับแปรงอันใหญ่นะคะที่ใช้กับหน้าเนี่ยมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ด้ามนะคะก็จะมีแบบปัดแป้งปัดแก้ม contour รองพื้น shading นะคะส่วนแปรงเล็กๆจุกจิกนะคะที่ใช้ตามซอกตามซอยบนหน้านะก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ด้ามด้วยกันนะคะนี่เลยแต่งตากันให้หนำใจไปเลยแต่งตาแต่งคิ้ว eye liner นะคะก็คือมาจัดเต็มขนาดนี้หลายคนคิดว่าต้องแพงใช่ไหมจริงๆแล้วมันไม่แพงเลยทุกคนก็แปรง15 ด้ามกับกระเป๋าเนี้ยเอาหารแบบง่ายๆเลยนะก็ตกแท่งละ100เองอะแล้วก็มีกระเป๋ามาอีก100กว่าบาทอะรวมกันทั้งหมดนี่นะคะ 1,650 เฮ้ยคืออีว่ามันคุ้มมากแบบมันควรค่าแก่การมีจริงๆอะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าจะได้รู้ว่าแปรงมันดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงนะคะก็ใช้กับรองพื้นเนื้อครีมแบบตลับอันนี้ค่ะอันนี้เป็นของสไตล์นันดาซึ่งตอนแรกอะอีไม่รู้คิดว่ามันเป็น cushion แต่จริงๆแล้วมันเป็นรองพื้นค่ะทุกคน <laughs> เป็นรองพื้นครีมๆที่อยู่ในตลับก็แทนที่จะใช้พับเนาะก็ใช้แปรงค่ะกดลงไป นี่ เฮ้ยทุกคนเนียนมากอะเนียนมากเวอร์แล้วก็คือไม่รู้สึกบาดหน้าเลยนุ่มมากไม่มีความเส้นเกิดขึ้นที่หน้าเลยแบบเนียนมากแล้วก็ลงง่ายมากเกลี่ยรองพื้นได้เร็วดีนะแล้วก็ตรงไหนที่เราอยากปกปิดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ใช้การกดๆลงไปแบบนี้ เลิศอยู่อะ
I've been hearing symphonies.
ต่อมาค่ะเดี๋ยวเกลี่ยคอนซีลเลอร์นะคะก็จะใช้กับนี่เลยฟองน้ำไข่นะคะซึ่งอันนี้แบบไปชุบน้ำมาแล้วนะคะก็ฟองน้ำไข่นะจะเอามาใช้ในการเกลี่ยบริเวณใต้ตาเนี่ยค่ะกดๆลงไป ทุกคนมันนิ่มมากเลยอะคือเดี๋ยวแล้วเวลาเรากดลงไปบนหน้าอย่างเงี้ยมันเข้าได้กับแบบทุกความโค้งของหน้าเราอะ ส่วนตรงมุมปากอันนี้นะคะก็จะใช้แปรงอันนี้ค่ะแปรงเล็กๆนะที่เป็นหัวเฉียงๆหัวตัดอย่างนี้นะคะจะเอามาเกลี่ยคอนซีลเลอร์ออกเกลี่ยออกอย่างนี้เพื่อให้มุมปากของเราแบบมันไม่ตกอะ
And I'm dancing on.
แล้วก็ใช้เกลี่ยตรงตาก็ได้นะที่มันเป็นเส้นๆรอยพับตาอย่างเงี้ยค่ะ
Feel incomplete, so if you want
จากนั้นค่ะเดี๋ยวจะ shading แบบครีมนะคะนี่เลยจะใช้ของ Tarte นะคะนี่ลุมนี้นะก็ใช้กับแปรงอันนี้นะคะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแปรงทาสีอะ <laughs> หัวนางจะตัดๆนะคะแต่ว่าจะมีความรีๆแล้วก็แบบจะเป็นตัดตรงอย่างนี้นะก็เอาแปรงเนี่ยจิ้มลงไปเลยกดๆจิ้มๆอย่างนี้นะ
On the radio, we hold me tight and I let go. I'm sorry if it's all too much.
คือข้อดีของขนแปรง synthetic ก็คือว่าเราสามารถใช้กับผลิตภัณฑ์เนื้อครีมได้แบบไม่ต้องกังวลอะคือมันสามารถซักกับสบู่หรืออะไรแรงๆได้ค่ะเพราะว่าขนมันจะไม่เสียนะมันจะไม่เหมือนแปรงขนสัตว์อะแปรงขนสัตว์เราจะต้องแบบประคบประหงมนางนิดนึงนะคะ น่ะเห็นไหมดูหน้าเล็กไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ยแปรงมันจิกสีดีมากอะทุกคนนี่อิฟจิ้มแค่นิดเดียวเองอะทำไมสีมันติดขึ้นมาเยอะขนาดนี้ก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ส่วนตรงดั้งนะคะก็ใช้แปรงอันเดิมกับที่เราลงคอนซีลเลอร์เมื่อกี้นะ
Your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth,
ต่อมาลงแป้งฝุ่นนะคะก็จะใช้พับนะคะกดไปที่ใต้ตาก่อน เบาๆพอนะส่วนตรงอื่นๆบนใบหน้านะคะก็จะใช้กับแปรงปัดแป้งค่ะซึ่งอันนี้เป็นแปรงอันที่ใหญ่ที่สุดในเซตนะคะแบบ นุ่มมากสปริงเนี่ยทุกคนดูสปริงมันดิ สปริงดีมากอะ แล้วก็มาปัดนะคะ ทุกคนมันนุ่มมากเลยอะ ฟินอะนุ่มมากจริง นี่ทุกคนมันจิกแป้งฝุ่นมาได้ดีมากนะคือเนฟใช้แป้งฝุ่นของตรีนะคะซึ่งเนื้อเขาละเอียดมากๆมากๆเลยอะแล้วแบบ เนี่ยนางสามารถจิกออกมาได้อย่างนี้เลยต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเขียนคิ้วกันนะคะวันนี้ค่ะจะใช้ที่เขียนคิ้วแบบ cushion นะคะอันนี้เป็นของ Laneige นะแน่นอนว่าเขียนคิ้วนะคะก็ต้องใช้กับแปรงหัวตัดแบบนี้
If you want the truth, oh, I just
ว่าก็โอเคนะคะ เส้นที่ออกมาเนี่ยไม่ได้คมมากจนเกินไป มีความฟุ้งที่ขอบๆอยู่นิดหน่อยนะคะ ส่วนตรงหัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวใช้สีอ่อนฝั่งนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาแปรง spoolie brush แบบนี้มาแปรงขนคิ้วนะคะ จัดระเบียบให้เรียบร้อย ต่อมาค่ะทาอายแชโดว์นะคะ ก็ใช้ของซูเปอร์มามอันนี้นะคะ รู้สึกว่าไม่ได้หยิบออกมาใช้นานแล้ว ก็จะเริ่มจากแปรงแบบนี้นะคะ เป็นแปรงอายแชโดว์ค่ะ ขอออกก่อนนิดนึงนะ แล้วก็ทาไปให้ทั่วๆเปลือกตาเลยค่ะ แปรงทาตานี่ก็นุ่มดีนะคะ รู้สึกว่าแบบไม่ระคายเคืองหนังตาเลยเลยชอบตรงเนี้ยไอ้โค้งๆของเขามากเลยอะคือมันจับถนัดดีอะแล้วก็ใช้แปรงอันนี้ค่ะ คือจะขนาดเล็กลงมากว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะนี่เทียบให้ดูเห็นปะมันจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ
Flaws, and I wonder why, wonder what.
อีกก็จะเอามาทาตรงนี้นะคะ บริเวณชิดโคนขนตานะ ก็ทาลงมาที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยเดี๋ยวใช้แปรงฟูๆแบบนี้นะคะ มันคือแปรง blend นั่นเอง ก็จะเอามา blend ขอบนะคะ ระหว่างสีอ่อนกับสีเข้มอะ blend เข้าไปนะคะ ให้มันฟุ้งๆขึ้นมานะ โอเค เห็นไหมคะว่าสีเนี่ยมันจะมีความนวลขึ้นแล้วก็ฟุ้งขึ้นกว่าเมื่อกี้เนาะ และต่อมาเดี๋ยวใช้แปรงกลมๆอันนี้นะคะ ซึ่งมันจะเล็กกว่าแปรง blend เมื่อกี้หน่อยนึง แล้วก็หัวของเขาเนี่ยจะมีความแน่นกว่านะคะนี่เทียบให้ดูนะคะ กิ๊บจะมาทาหัวตานะคะ ตรงนี้ให้มันดูสว่างขึ้น ก็ทาใต้โหนกคิ้วด้วย แล้วก็ใช้แปรงอันนี้นะคะ นี่อันเล็กจิ๋วอย่างนี้เลย เหมือนแปรงอันเล็กๆที่เราใช้เรียนศิลปะตอนเด็กๆอะ่ะ
Undefined, spiraling out of touch.
นี่นะคือจะเอามาทาที่ขอบตาล่างนั่นแหละ กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ ก็จะใช้กับแปรงหัวแบบนี้นะคะ ทุกคน จะใช้กับ gel liner ค่ะ
And I wonder why, wonder what for. It's like we keep coming back for more.
gel liner อีฟใช้วันนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแบบไม่ได้ดูดุมากนะ ทาลงไปนะคะ ให้มันชิดโคนขนตาเรามากที่สุด ทาเข้าไปถึงโคนขนตาข้างในได้เลยนะ มันเป็น inner ได้เลย แล้วก็ทาที่ขอบตาล่างได้ด้วย
Is the only reason you're holding me tonight? 'Cause we're scared to be lonely.
โอเค แล้วก็ติดขนตาปลอมกันนะคะ วันนี้ขนตาแบบแหลมเฟี้ยวอาจจะฆ่าคนตายได้ โอเค เดี๋ยวเราใช้อายไลเนอร์นะคะ มาเติมตรงช่องว่างระหว่างขนตาปลอมกับหนังตาของเรานะคะ ไม่ใช่หนังตาขอบตา
Somebody better for us all along. Tell me, how can we keep holding?
ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย้ำ shading ให้มันชัดกว่านี้นิดนึงนะคะ ก็จะใช้กับแปรงที่หัวเฉียงๆแบบนี้นะ โอ้ my god ทุกคนจิกสีดีมากขอออกด้วย คือไม่อยากเน้นให้หน้ามันดูตอบมากไงเพราะว่าเราลงแบบครีมไปแล้วเนาะแต่ก็จะเน้นตรงขอบๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาถ่ายรูปมาเงี้ยน่าจะได้ดูมีโครงหน้าที่ชัดขึ้น
Is it just our bodies? Are we both?
แล้วก็ตรงดั้งด้วยนะคะแต่ว่าตรงดั้งนี้ไปใช้แปรง blend นะคะ คือจริงๆแล้วแปรงอันนึงเนี่ยก็ไม่ได้ fix นะว่าจะต้องใช้กับส่วนนั้นส่วนนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยมันก็สามารถใช้ได้กับหลายส่วนนะคะแล้วแต่ว่าขนาดของมันกับหน้าของเรามันจะเหมาะกับตรงไหนนะ นี่จะเอามาปัด blush on นะคะ เวลาปัดแก้มนะคะอย่าลืมค่ะยิ้มค่ะต้องมีความสุขนะคะยิ้มค่ะเนี่ยพอยิ้มแล้วแก้มเราก็จะขึ้นมาใช่ป่ะแล้วคือเราก็จะปัดแก้มได้ง่ายขึ้นนะคือแปรงมันสามารถเกลี่ยสีออกมาได้โอเคแบบว่าเนียนดีอะไม่เป็นก้อนๆพุ่มๆบนหน้าเราอะเดี๋ยวทาปากกันก่อนนะคะก็จะใช้กับแปรงอันนี้เลยนะแปรงลิปนะคะกับอันนี้ค่ะเป็น Wet n Wild นะคะสี Just Peachy ก็ใช้แปรงนะขยี้ขยี้ลงไปที่สีลิปอย่างนี้นะคะ
Couldn't stand to be far apart. Closer the better. Now we're picking fights and slamming doors. Magnify. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless.
โอเคค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะเข้าใจวิธีการใช้แปรงแต่ละอย่างมากขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าจะชอบการแต่งหน้าลุคนี้ของอีฟด้วยนะก็ถ้าเพื่อนๆชอบแปรงของ lolix นะคะไงก็ลองเข้าไปดูได้ค่ะในเพจนะคะแล้วก็ใน Instagram ค่ะจริงๆแล้วเขาก็มีหลายเซตมากเลยนะแบบไม่ใช่ว่าจะมีแค่อันนี้อย่างเดียวนะคะยังมีแบบแปรงยูนิคอร์นมีนู่นนี่นั่นคือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะเผื่อจะถูกใจกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ติดตามชมค่ะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะทุกคนบายค่ะ
So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go.